สวัสดีครับ นานาสาระกับดอกเตอร์กันสุรสาร ในคลิปนี้ยังคงเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องราวของพระของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ในคลิปนี้ผมจะได้นำพระของหลวงปู่ศุข พิมพ์แจกแม่ครัว นะครับ ขึ้นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกๆท่านครับ ก็มาคุยกันนะในรายละเอียดในการศึกษาพระพิมพ์แจกแม่ครัวไปพร้อมๆกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่ผมจะไปลงรายละเอียดของพระ ทั้งห้าองค์ที่เห็นอยู่ในภาพในขณะนี้เนี่ยนะครับ ผมจะขออนุญาตให้ความรู้หรือพูดถึง องค์ความรู้ของ พระหลวงปู่ศุขพิมพ์แจกแม่ครัว ซึ่งเป็นกรณีทั่วๆไปก่อนนะครับ พระหลวงปู่ศุขพิมพ์แจกแม่ครัว มีทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กครับ นะพระก็เป็นรูปพระพุทธเจ้าประทับในอริยบท สมาธิ พระเศียรค่อนข้างกลม พระกันนั้นยาวนะครับ นะ พระเกศมาลาหรือที่คนโดยทั่วๆไปมักเรียกว่า พระเกศหรือเรียกว่า เกศสั้นๆเนี่ยนะครับแหลม พระอังสาหรือไหล่ครับอันนี้ก็เป็นคำราชาศัพท์นะครับคำศัพท์ที่ใช้กับพระอังสาหรือไหล่กว้างครับ พระหัตถ์นั้นวางหงายนะคือแบมือหงายครับซ้อนกันแล้วก็วางไว้บนบนพระเพลาหรือบนหน้าตัก ห่มหรือครองจีวรนะฮะ ห่มเฉียงครับ ประทับนะฮะ หรือนั่งขัดสมาธิราบอยู่บนฐานบัว สองชั้นครับ ที่ว่าเป็นฐานบัวนั้นก็ไม่ได้เป็นดอกบัวนะครับแต่ก็เป็นขีดครับเป็นขีดนะ ส่วนด้านหลังนั้นก็จะมีทั้งประเภทที่เป็นหลังเรียบและก็หลังอุ่ม นะครับถ้า มีรอยจานหมายความว่าพระอาจจะไม่มีรอยจานก็ได้นะครับแต่ถ้ามีรอยจานนั้นก็อาจจะมี ยันหลายอย่างที่จานอยู่ด้านหลังครับจะอาจจะเป็นยันตัวพุทธ หรือยันตัวนะนะครับนะหรืออาจจะเป็นยันห้าตัว ก็ได้นะครับ พระเนี่ยเป็นพระเนื้อผงนะครับ คลุกลักครับ มีทั้งประเภทเนื้อหยาบแล้วก็เนื้อละเอียด ถ้าเป็นเนื้อหยาบพระก็จะ มีสีออกเป็นสีเทาๆแต่ถ้าเป็นพระเนื้อละเอียดนะสีของพระก็จะออกเป็นสีน้ำตาลไม่ดำนะครับหลังจะออกอูมแล้วครับถ้าเป็นพระเนื้อละเอียดนั้นหลังจะดูอูม นะพระก็มีรูปทรงนะเป็นสามเหลี่ยม มุมมนครับคำว่าสามเหลี่ยมมุมมนนั้นหมายความว่าตรงมุมของของสามเหลี่ยมนะด้านบนกับด้านล่างที่เป็นฐานสองนะมันจะมนปกติถ้าเป็นสามเหลี่ยมในทางเรขาคณิตก็จะเป็นแหลมๆใช่ไหมครับแต่นี่เป็นสามเหลี่ยมแต่มันมนเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมมนนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมครับแต่เป็นสามเหลี่ยมมุมมนครับ ขนาดความกว้างวัดจากส่วนที่กว้างที่สุดเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ความสูงวัดจากฐานถึงยอดขององค์พระนั้นอยู่ที่ สอง เซนติเมตรครับ พระหลวงปู่ศุขพิมพ์แจกแม่ครัวเนี่ยนะครับก็จะมีมวลสาร คล้ายๆหรือเหมือนกับพระปิดตาพุงป่อง แล้วก็พระสี่เหลี่ยมซุ้มรัศมีซึ่งเป็นพระ ผงคลุกรักของหลวงปู่ศุขเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจึงอาจจะมีบางท่านบางคนสันนิษฐานว่าพระทั้งสามพิมพ์นะฮะที่ผมกล่าวมาเมื่อครู่นี้ของหลวงปู่ศุขครับก็คือพระ ปิดตาพุงป่อง นะฮะพระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมี แล้วก็พระ พิมพ์พระพระพิมพ์แจกแม่ครัวใหญ่นั้นเป็นพระที่สร้างอาจจะสร้างพร้อมกันก็ได้ หรือเป็นสร้างในห้วงเวลาเดียวกันก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเทียบ เนื้อคลุกลักแล้วเนี่ยสีออกมาเหมือนกันอะไรต่างๆเงี้ยนะครับลักษณะของเนื้อพระเหมือนกันนั้นมันก็น่าจะมีเหตุผลที่ฟังได้ใช่ไหมครับว่าพระทั้งสามพิมพ์นี้ นะฮะถ้าไม่สร้างพร้อมกันก็สร้างในห้วงเวลาไม่ไกลกันนักเพราะว่าลักษณะของ เนื้อพระนั้นมีลักษณะ ใกล้เคียงเรือเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สันนิษฐานให้อย่างนั้นนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยนะครับ พระพิมพ์แจกแม่ครัวใหญ่เนี่ยนะครับหรือแจกแม่ครัวทั่วๆไปก่อนนะครับแล้วก็ระบุไว้ว่าน่าจะสร้างในช่วงประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบถึงสองพันสี่ร้อยหกสิบสามนะครับ ก็หลวงปู่ศุขนั้นก็ได้นำพระนะครับ ซึ่ง ซึ่งท่านมีอยู่เนี่ยนะครับคือพระ พิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมี กับพระ พิมพ์แจกแม่ครัวใหญ่มาแจกครับ มาแจกให้กับคนที่มาร่วมงานศพโยมมารดาของท่านครับนะเพราะนั้นพระที่เป็นพระพิมพ์แจกแม่ครัวใหญ่เนี่ยก็ความจริงนั้นก็ไปแจกชื่ออยู่แล้วพิมพ์แจกแม่ครัวใหญ่ก็คือแจกให้แม่ครัวที่มาช่วยงานแหละครับ นะฮะส่วนคนอื่นๆทั่วไปนั้น เดิมทีดีก็แจกเป็นพระ พิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมีครับแต่ก็แจกทั้งสองพิมพ์นี้นะครับ นะเพราะนั้นก็อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับเป็นข้อมูลที่มีการบันทึกไว้ครับบันทึกไว้นะฮะเป็นเป็นหลักเป็นฐานทีเดียวนะครับ พระพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ ที่แท้ทันถึงอันนี้ผมพูดสั้นๆเหมือนคนที่เขาพูดกันคือแท้ก็คือเป็นของแท้ ทันถึงหมายถึงว่าทันถึงยุคที่หลวงปู่ศุขยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นพระที่ถือว่าหายากนะครับ ก็เหตุที่หายากเพราะอะไรครับก็ก็อาจจะสันนิษฐานว่า หลวงปู่สร้างไม่มากนัก ความจริงนั้น เอ่อเรื่องของมวลมวลมวลสารหรือวัสดุที่นำมาใช้สร้างเช่น รักเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่หายากนะครับในประเทศไทยในช่วงนั้น แต่ว่าผมว่าที่สร้างไม่มากนั้นมันน่าจะมาจากกระบวนการของการสร้างมากกว่าเพราะว่าการสร้างพระแต่ละองค์เนี่ยมันใช้เวลาเนื่องจากว่าวัตถุหรือมวลสารที่นำมาใช้สร้างนั้นเป็นเนื้อผงคลุกรักครับ ไม่ใช่โลหะประเภทตะกั่วเงินหรือทองแดงนะทีนี้ก็ถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่ยากครับพอหลอมได้ที่แล้วก็ เท หยอดลงไปในแม่พิมพ์มันก็โอเคแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นพระเนื้อผงคลุกรักอย่างเงี้ยกว่าจะได้องค์หนึ่งหรือกว่าจะได้แผงหนึ่งบอกว่าสมมติว่าทำแม่พิมพ์ไว้แผงหนึ่งยี่สิบองค์อย่างเงี้ยนะครับนะฮะเพราะนั้นกว่าจะ ทำออกมาได้ยี่สิบองค์นั้นมันก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ อาจจะทำให้ พระนะพิมพ์แจกแม่ครัวใหญ่ก็ดีหรือพระพิมพ์ สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมีซึ่งถ้าเป็นเนื้อผงคลุกรักเนี่ยก็มีไม่มากแน่นอนครับนะครับอันนี้นะครับก็ก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ผมสันนิษฐานเอานะครับ เห็นไหมครับเพราะว่ากว่ากว่าพระที่จะ เป็นสำเร็จมาเป็นองค์พระได้เนี่ยนะครับเริ่มจากการนำมวลสารที่ผสมไว้ดีแล้วเนี่ยนะครับ นะฮะก็อาจจะปั้นเป็นก้อนกลมๆหรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับอันนี้ผมบอกไว้แต่ว่าเราไม่เห็นนะไม่อยู่ในเหตุการณ์ เมื่อได้มวลสารพร้อมแล้วก็เอาไปกดลงที่แม่พิมพ์ท่านจินตนาการตามผมนะครับ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วจะกดแรงกดเบากดหนักก็อยู่ที่ คนที่เขากดครับ คือคนที่กดก็มีความชำนาญ กดไปก็ต้องให้พิมพ์พระด้านหน้าน่ะติดคมชัดถูกไหมครับอย่างเราเราท่านๆเนี่ยถ้าเกิดไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำพระเนี่ยก็ยากครับกดปุ๊บอาจจะคิดว่ามันกดดีแล้วความจริงแล้วกดไม่ถึง หรือกดแรงไปกันเนื้อก็ปริ้นมากอะไรทำนองนี้นะครับก็กดกดเสร็จเนี่ยไม่ใช่แกะได้เลยนะครับก็ต้องรอเพราะมันเป็นเนื้อเอ่อเนื้อคลุกลักครับมันมีความมันต้องรอให้มันหมาดก่อนนะมันไม่ได้หมายความว่าแกะได้เลยครับรอให้หมาดพอหมาดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องจานถ้าจะมีการจาน นะการจานจานเสร็จปุ๊บก็ต้องรออีกหน่อยนึงครับจนกว่าเนื้อพระจะค่อนข้างหมาด แล้วจึงจะนำพระออกนะครับการนำพระออกนั้นก็ ดูครับที่ฐานขององค์พระเนี่ยมีรูอยู่ก็แสดงว่ามีการใช้วัสดุอย่างใดอย่างหนึ่งจิ้มเข้าไปที่ใต้ฐานครับแล้วก็ค่อยๆงัดหรือดึงพระออกทำให้ใต้ฐานพระนั้นมีรูอยู่เกือบทุกองค์แล้วครับ นะนี่เพราะฉะนั้นกระบวนการสร้างเนี่ยความจริงนั้น มวลสารเนี่ยหาไม่ยากครับแต่ว่าการสร้างพระนะแต่ละองค์นั้นมันใช้เวลา ก็ทำให้อาจจะมีจำนวนพระที่สร้างออกมานั้นมีไม่มากนักอาจจะเรียกว่าเป็นพระนำร่องนะครับนะฮะหรือพระนำฤกษ์อะไรก็ตามแต่ครับที่สร้างมาก่อนที่จะใช้ ใช้โลหะอย่างอื่นเช่นตะกั่วนะตะกั่วอ่อนเนี่ยอาจจะหาได้ในสมัยนั้นครับแล้วก็หาได้ไม่ยากแต่มันก็ต้องมันพอคือเตรียมให้พร้อมแล้วมันก็เทได้เลยถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นเนื้อผงคลุกรักนั้นมันก็ใช้เวลาอย่างที่ผมสันนิษฐานเอาไว้นี่แหละครับนะครับ ครับเ เพราะฉะนั้นนะครับนะฮะ พระ พระผงพิมพ์แจกแม่ครัวใหญ่นี่นะครับ นะเราจึงสังเกตให้ดีนะครับนะดูที่ด้านหน้าองค์พระเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าขอบนะฮะด้านหน้าองค์พระที่เป็นขอบนะครับมุมริมริมเนี่ยมันจะมีลักษณะของเนื้อปลิ้นเกินอยู่เห็นไหมครับดูองค์ซ้ายมือที่ท่านเห็นในขณะนี้ องค์ตรงกลางองค์ทางขวาครับที่เห็นชัดๆใช่ไหมตรงขอบเนี่ยมันจะมีลักษณะของเนื้อปลิ้นเกินออกมาถูกไหมครับนี่แหละครับนี่คือลักษณะของ เนื้อปลิ้นเกินที่เกิดจากการกดนะครับมวลสารลงไปที่แม่พิมพ์ครับ กดเบาก็ไม่ได้ก็ไม่ติดชัดกดแรงเกินไปก็เนื้อก็ปลิ้นแบบนี้ครับต้องมีความชำนาญจริงๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นข้อมูลที่ เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์นะครับที่เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ครับพระพระพิมพ์เนี่ยครับพิมพ์แจกแม่ครัวเนี่ยนะครับมีพุทธคุณที่เขาเขียนไว้นะครับว่ามีพุทธคุณทางเมตตามหานิยมครับ แล้วก็ค้าขายร่ำรวยนะฮะสมความปรารถนาในทุกเรื่องครับ เพราะนั้นเรื่องราวของพระพิมพ์แจกแม่ครัวที่ผมเล่ามานี้ก็เป็นเรื่องของพระพิมพ์นี้ในกรณีทั่วๆไปครับ นะไม่ได้จำกัดที่พระของใครคนใดคนหนึ่ง ทีนี้ครับอันนั้นคือเรื่องราวเป็นความรู้ทั่วๆไปนะครับทีนี้ก็มาถึงพระทั้งห้าองค์ในของผมเนี่ยนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในภาพในขณะนี้นะครับ พระทั้งห้าองค์นี้ก็เป็นพระผงนะครับ นะฮะเนื้อคลุกรักครับอ่ะก็ชัดเจนนะครับเนื้อคลุกรักครับพิมพ์ใหญ่ครับมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็มีพิมพ์เล็กแต่ทั้งห้าองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อละเอียดครับท่านดูทำไมเนื้อละเอียดครับก็ดูสีขององค์พระเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลไหม้ดำนะครับอย่างนี้ครับแล้วก็หลังออกอมๆเนี่ยก็ลักษณะก็จะเป็นลักษณะของพระเนื้อละเอียดครับ เนื้อละเอียดนะครับ พุทธลักษณะทั้งหลายนะครับที่ผมได้อธิบายหรือเล่ามาให้ฟังเมื่อครู่นี้ก่อนหน้านี้ ทั้งห้าองค์นี้มีครบหมดแล้วครับ มีครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พุทธลักษณะในในแง่ในมุมใดครับผมมีพระพิมพ์นี้อยู่ห้าองค์ด้วยกันนะครับก็เป็นพระชุดสุดท้ายครับที่อยู่กับ แท่นที่บรรจุอัฐิธาตุของหลวงปู่ศุขเกสโรนะครับครับเดี๋ยวผมจะย้ายจากภาพพระองค์นี้ไปอยู่ที่ไปดูที่แท่นครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ค่อยๆนะครับขออนุญาตค่อยๆยกไปนะครับ นี่ครับอันนี้ผมผมเคยเอามาทำคลิปลงไปแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าจำเป็นเกี่ยวข้องก็ต้องเอามานี่เป็นแท่นครับ นะผมเรียกว่าแท่นบรรจุกระดูกครับนะเขียนว่าหลวงปู่ศุขใช่ไหมครับ นะลักษณะข้างล่างก็จะเป็นขั้นบันไดอย่างนี้นะครับนะไป นะมีชื่อหลวงปู่ศุขครับมีตรงกลางมีรูปครับนะเหนือรูปขึ้นไปก็จะเป็นจั่วครับนะ เป็นจั่วแล้วก็ข้างบนสุดฮะ อัฐิธาตุนั้นอยู่ตรงมุมเลย นะถ้าเคยแสงสว่างไม่พอนะครับนะก็อยู่ตรงตรงสามเหลี่ยมตรงจั่วนะครับนะ พระทั้งหลายที่อยู่บนแท่นบรรจุกระดูกนี้ผมนิมนต์ออกมาหมดแล้วนะครับ หมดแล้วครับพระห้าองค์เนี้ยพิมพ์แจกแม่ครัวใหญ่นี่อยู่ข้างล่างครับ อยู่ตรงจุดที่ปิดทองทั้งห้าจุดเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ทองนี่ผมมาปิดที่หลังนะครับ วัสดุที่เขาที่ที่ใช้ในการ ติดพระนั้นก็ที่อยู่ใต้ทองนะครับอันนี้โดนน้ำแล้วเหนียวหนึบเหนียวเหนียวนะครับเป็นสีดำเหนียวเหนียวนะครับตอนนี้แห้งแห้งมานานแล้วครับนะครับส่วนพระองค์กลางเนี่ยผมเป็นพระเหรียญหลวงปู่ศุขครับเป็นเหรียญรูปไข่หลวงปู่ศุขนะครับย้อนยุคครับดูเหมือนว่าผมจะได้มาจากกรณีที่เป็นการสร้างขึ้นมาเป็นกรณีเฉพาะของกรมตำรวจปีพศใดผมจำไม่ได้แล้วผมก็เลยเอามาติดเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับนั้นพระทั้งห้าองค์เนี่ยนะครับที่เป็นพระ พิมพ์แจกแม่ครัวใหญ่นะครับทั้งห้าองค์นี้นะครับก็จะเป็นพระ ชุดสุดท้ายครับ นะที่บรรจุอยู่บน บนแท่น บรรจุอัฐิของหลวงปู่ศุขในขณะนี้นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็ชุดสุดท้ายแล้วครับ หลังจากนี้ก็จะไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็ พระทั้งห้าองค์นี้ปิดทองนะครับ ตอนที่ผมยังไม่นิมนต์ท่านออกมานั้นนะคือในสภาพเดิมนะปิดทองเอาไว้แต่ทองก็หลุดล่อนไปเยอะแล้วเพราะว่าถ้าเป็นพระที่สร้างในห้วงเวลาที่ผมพูดมาคือประมาณอยู่ระหว่างปี สองพันสี่ร้อย เอ่อ สี่ร้อยสาม นะครับนะถึงประมาณ สี่ สองพันสี่ร้อยหก เนี่ยนะครับก็ก็เป็นร้อยปีแล้วนะครับทองที่ปิดอยู่นั้นก็แน่นอนครับก็ต้องหลุดลอกไปด้วยตามกาลเวลาแน่นอนนะครับพระที่เป็นพระเนื้อตะกั่วที่ผมเคยนำมาทำเป็นคลิปไปเมื่อคราวที่แล้วนั้นก็สนิมเต็มเลยครับ สนิมที่เกิดขึ้นมาใน ในธรรมชาติตามกาลเวลาที่ผ่านไปนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมต้องนิมนต์พระ รูปไข่นะหลวงปู่ศุขเนื้อตะกั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นพระรูปไข่ของหลวงปู่ศุข สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ออกมาเก็บรักษาไว้ข้างนอกนี่นะครับครับ พระทั้งห้าองค์นี้นะครับนะ ผมก็เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับนะเก็บรักษาไว้อย่างดีนะเพราะว่า เป็นพระที่น่าจะหายากแล้วในปัจจุบันนี้นะครับที่มีประวัติความเป็นมาที่เชื่อถือได้นะครับ ความจริงพระ ในพิมพ์เนี้ยถ้าไปเดินในตลาดพระเนี่ยผมก็เคยไปเดินอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไปเดินดู ก็มีให้เห็นนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ประวัติความเป็นมานะครับถ้าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจริงๆนั้นก็ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับครับโดยสรุปนะครับผมจะสรุปปิดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ พระพิมพ์แจกแม่ครัวใหญ่ ทั้งห้าองค์นี้นะครับนะ ก็เป็นพระผง คลุกรัก เนื้อละเอียดครับ สีน้ำตาลไม่ดำหลังอูม จานยันตัวพุทธทั้งห้าองค์ พิมพ์ทรงนั้นเป็นสามเหลี่ยมนะมุมมน ขอบพระด้านหน้ามีเนื้อปลิ้นเกิน นะครับ ใบหน้ากลม เกศแหลม ทั้งห้าองค์นั้นถ้าสังเกตให้ดีนั้นเกศแหลมแต่ค่อนข้างจะเอียงนิดไปทางด้านขวามือของเราหรือด้านซ้ายมือองค์พระนะครับ เล็กน้อยครับถ้ามองดูให้ดีครับ หูยาวครับแต่ก็มองเห็นไม่ชัดนักบางองค์นั้นเห็นหูค่อนข้างยาวครับแต่บางองค์ก็จะเห็นไม่ชัดอันนี้ขึ้นอยู่กับการกดนะครับถ้ากดแล้วชัดเจนก็โอเคนะครับ ไหล่กว้างครับ นั่งขัดสมาธิราบอยู่บนฐานบัว นะครับสองชั้นนะฮะซึ่งฐานบัวนั้นลักษณะของบัวเนี่ยเป็นขีดนะครับ นะแล้วก็ฐานด้านล่างองค์พระนั้นมีรู วัดความกว้างในส่วนกว้างที่สุดได้ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร วัดความสูงในส่วนที่สูงจากฐานถึงยอดพระนั้นได้ สอง เซนติเมตรครับ มีทองคำเปลวติดไว้แต่เดิมครับแต่ก็หลุดลอกไปตามกาลเวลานะครับผมก็จะได้เก็บรักษาพระทั้งห้าองค์นี้ไว้นะครับไว้เคารพสักการะกราบไหว้บูชานะครับแต่ว่าก็นำออกมาเผยแพร่เพื่อเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นวิทยาทานครับ นำข้อมูลที่ผมพอรู้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกๆท่านนะครับที่มีพระแบบนี้อยู่ในมือนะครับนะว่าท่านส่วนท่านจะคิดเห็นอย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ นะถ้ามีความคิดเห็น แตกต่างจากที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนั้นจะกรุณานะครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาก็จะเป็นพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับครับก็หวังว่า ในช่วง สองสาม คลิปนี้ซึ่งเป็นพระของหลวงปู่ศุขนะครับนะฮะก็ที่อยู่บนแท่นบรรจุอัฐิธาตุหลวงปู่ศุขนั้นก็ครบถ้วนทุกพิมพ์ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับถ้าผมจะนำเสนอเรื่องพระต่อไปก็จะเป็นพระของเกจิท่านอื่นแล้วครับหรือไม่ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งยังเหลืออีกพอสมควรที่ผมยังไม่ได้นำเสนอเอาไว้ครับแต่ว่าก็จะสลับสับเปลี่ยนไปกับเรื่องที่ผมสนใจคือเรื่องการเมืองนะครับ การเมืองในขณะนี้ณวินาทีนี้เนี่ยผมบอกตรงๆนะครับว่าผมเบื่อมากครับเบื่อเบื่อยังไงครับ <laughs> เบื่อที่ว่า เอ่อผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมถึงได้เป็นแบบนี้นะเรื่องของการแย่งนะตำแหน่งรัฐมนตรีกันเรื่องของการแทงกันไม่แทงกันข้างหลังแล้วครับทุกวันนี้มันแทงกันข้างข้างหน้าเลยนะครับนะฟัดกันโนเนียไปหมดเลยนะครับนะอยากอยากได้ใครดีอยากเป็นรัฐมนตรีครับนะก็ไม่รู้ว่าเป็นแล้ว ทำประโยชน์อะไรให้กับชาติบ้านเมืองบ้างหรือไม่ครับส่วนตัวนายกนั้นนะครับก็มีบุญครับที่ได้เป็นนายกแต่ก็มีกรรมแน่นอนครับ นะแต่กรรมนั้นไม่มีใครไปทำนะครับตัวนายกเองตัว คุณทักษิณเองนั้นนะก็จะเป็นผู้ทำ กรรมนั้นด้วยตัวของเขาเองทั้งสิ้นครับแต่ว่าวันหนึ่งก็จะมีคนที่จะมาทำให้กรรมนี้มันเร็วขึ้นแค่นั้นเองครับอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามข้อบัญญัติของกฎหมายนะครับถ้า ทำกรรมจริงครับก็คงต้องรับผลของกรรมที่เรียกว่าวิบากกรรมกันไปครับส่วนจะเป็นเมื่อไหร่นั้นก็แล้วแต่ครับครับผมอาจจะเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองเร็วขึ้นนะครับเพราะอึดอัดจังเลยครับผมแทบยังไม่อยากเปิดดูข่าวเพราะว่าข่าวช่องที่ผมเคยดูเนี่ยนะครับ มันก็ล้วนแล้วแต่เฉลี่ยนะครับทั้งสิ้นครับผมดูแล้วผมก็กินข้าวไม่ได้ครับเลยไม่อยากดูครับครับคลิปนี้เรื่องพระก็คลิปหน้าอาจจะเป็นเรื่องการเมืองแล้วนะครับผมอาจจะเร็วมาเร็วกว่าปกติเขาอึดอัดจังเลยนะครับคลิปนี้เรื่องพระก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ